เรื่องนี้มีลิงเจ้าซิงซิงลิงสาวแขนเดียวสุดน่ารักที่ตอนนี้กลายเป็นซุปตาโลกออนไลน์ที่น้องมีแขนเดียวไม่ใช่เพราะเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่หรอกนะครับ เจ้าซิงซิงเคยเป็นลิงโชว์ในคณะละครสัตว์แล้วดันไปติดกับดักหมูป่าจนแขนขาด โชคดีมีชาวบ้านใจดีช่วยเอาไว้ตั้งแต่นั้นมาทุกเช้าเย็น ซิงซิงจะโผล่มารับนม ขนมปังแบบน่ารักสุดๆ แถมยังฉลาดเวอร์ปอกผลไม้ เปิดก๊อกน้ำดื่มจากหลอดได้ด้วยนะ แต่เตือนนิด อย่าหาเรื่องเธอนะ เคยมีคนแย่งองุ่นเธอ จนโดนกัดจุกๆมาแล้วจ้า แต่ก็มีเรื่องเศร้าเพราะคนดูยังไม่กดไลค์ให้เจ้าซิงซิงเลย ทุกเช้า พี่โจจะหิ้วถุงอาหาร วิ่งลัดเลาะมาหา เจ้าซิงซิง ลิงจอมป่วนประจำหมู่บ้าน เจอหน้ากันทีไร เจ้าซิงซิงก็ยิ้มแฉ่ง กระโดดดึงหญิงเข้ามาหาทันทีของที่พี่โจเอามามีทั้งขนมผลไม้ แต่ที่เจ้าซิงซิงชอบที่สุดคือ ทุเรียน แค่ได้กลิ่นก็วิ่งมาเกาะพี่โจทันที จากวันแรกที่แค่เอาขนมมาให้เล่นๆ กลายเป็นว่าทุกวันนี้เจ้าลิงตามติดไม่ห่าง กลายเป็นคู่ซี้ประจำหมู่บ้านไปแล้ว จนใครๆก็แซวว่าหน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะ ซิงซิงได้รับการดูแลจากแม่ชีเยอเหลียนนีวัยกว่า แปดสิบ ปี แต่เจ้าซิงซิงก็ใช่ว่าจะเรียบร้อยเสมอไป เคยมีเหตุการณ์ที่เธอกับแม่ชีเยอ หลังจากที่แม่ชีพยายามนำองุ่นของซิงซิงออกไป เนื่องจากกังวลว่าเธอจะกินมากเกินไป แต่ถึงเจ้าซิงซิงจะโกรธ เธอก็คอยแอบชำเลืองมองว่าคุณยายหายโกรธหรือยังด้วยความรู้สึกผิด พอคุณยายเห็นท่าทางนั้น ใจก็อ่อนลงทันที เธอยิ้มบางๆ แล้วลูบหัวเจ้าซิงซิงเบาๆ พร้อมกับกอดเจ้าซิงซิงความรักที่มันมีต่อคุณยาย ไม่ต่างจากแม่แท้ๆเลย ทุกๆวันซิงซิงจะออกมานั่งที่ประตูทางเข้าวัด นั่งตรงหน้าพระพุทธรูป เธอจ้องมองราวกับกำลังเชื่อในพระพุทธศาสนา เพราะถูกแม่ชีเย่เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็กในวัด เติบโตมากับเสียงสวดมนต์และคำสอนของพระธรรม ทำให้ซิงซิงมีจิตใจอ่อนโยนขึ้น จากแต่ก่อนขึ้นทุกๆวัน ซิงซิงผู้รักเพื่อนสัตว์ เจ้าซิงซิงลิงน้อยจอมซนประจำหมู่บ้าน ไม่เพียงแค่ขี้เล่น แต่ยังรักเพื่อนสัตว์ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นหมาน้อยตัวนี้ เธอก็เพียงแค่มองด้วยความเอ็นดู แถมยังลูบหัวน้องแมวที่กำลังกินอาหาร แม้แต่เจ้าหมาตำรวจตัวนี้ ที่นี้ที่กำลังเห่าเธอ เธอก็เพียงแค่มองด้วยความสงสัย และตามไปดูอย่างเงียบๆ ทุกสิ่งที่ซิงซิงทำ เห็นได้เลยว่าเธอรักเพื่อนสัตว์ทุกตัวจริงๆ ถ้าคุณเห็นคลิปนี้จากโซเชียลที่บอกว่าเจ้าซิงซิงกำลังจะตาบอดด้วยอายุของเธอ ไม่ต้องกังวลไปครับ ตาของเจ้าซิงซิงแค่กำลังติดเชื้อ ถ้าดูแลและรักษาความสะอาด ตาของเจ้าซิงซิงก็จะกลับมาปกติเหมือนเดิมครับ โปรดกดไลค์เป็นกำลังใจให้เจ้าซิงซิงด้วยนะครับ เจ้าซิงซิงมีแขนเดียว เพราะว่าเธอเคยติดกับดักหมูป่า ตอนยังเป็นลิงเด็กในป่าธรรมชาติ แขนข้างหนึ่งของเธอได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรง จนไม่สามารถรักษาให้กลับมาใช้ได้ สุดท้ายจึงต้องตัดแขนข้างนั้นออก เพื่อรักษาชีวิตเธอไว้ แม้จะเหลือแขนเพียงข้างเดียว แต่เธอก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติทั้งปอกกล้วย ปีนป่าย กินขนม และกลายเป็นลิงขวัญใจของชาวเน็ตในที่สุด นักท่องเที่ยวคนหนึ่งเข้าใกล้เจ้าซิงซิงมันจะหยอกล้อหรือแกล้งเล่น แต่แทนที่จะปฏิบัติด้วยความอ่อนโยนหรือเคารพ กลับยื่นเท้าเข้าไปใกล้หน้าของเจ้าซิงซิง ซึ่งนอกจากจะเป็นการไม่ให้เกียรติแล้ว ยังเป็นพฤติกรรมที่อาจทำให้สัตว์รู้สึกถูกคุกคามได้ ไม่แปลกที่เจ้าซิงซิงจะอารมณ์เสีย คุณคิดยังไงกับนักท่องเที่ยวพวกนี้